สวัสดีค่ะ เดือนนะคะ เป็นครูสอนโยคะที่ Stage Find The Real U วันนี้เดือนก็จะมีท่าโยคะง่ายๆสำหรับนักวิ่งมาฝากกันนะคะสำหรับท่าโยคะที่เดือนจะใช้สอนในวันนี้นะคะ เราจะเรียกว่า Static Stretching เหมาะสำหรับคนที่ออกไปวิ่งมา แล้วต้องการจะคลายกล้ามเนื้อหลังจากการวิ่งทำได้ง่ายๆได้ที่บ้านหรือว่าที่สวนสาธารณะก็ได้นะคะ เพียงแค่เราหาที่เกาะแบบนี้นะคะ เริ่มจากท่าแรกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า หรือศัพท์เทคนิค quadriceps นะคะ จะใช้เยอะมากเลยเวลาที่เราวิ่ง ยืนตัวตรงนะคะ จากนั้นดึงส้นเท้าขึ้นมา ดึงขาไปด้านหลังนะคะ ให้เข่ากับสะโพกเราตรงกัน แล้วยืดอกขึ้น ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความยืดหยุ่นเยอะ เราอาจจะดึงขาไปด้านหลังอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความฟินในท่านี้ก็ได้ค่ะ ทำสลับข้างซ้ายกับขวานะคะ อย่าลืมหาที่เกาะนะ ยืดอกหลังตรงค่ะ ดึงส้นเท้าเข้ามาชิดสะโพกเลย สำหรับท่าที่สองนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่เราใช้งานบ่อยเหมือนกันเลย เราเรียกว่า แฮมสตริง หรือว่าเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แล้วก็น่องของเรานะคะ วิธีการคือเรายืดขาหนึ่งข้างมาด้านหน้า โฟกัสปลายเท้าชี้เข้าหาตัว จากนั้นโน้มตัวส่งมือไปแตะปลายเท้า เข่างอได้เล็กน้อยนะคะ ถ้าไหวอาจจะก้มตัวลงไปแล้วส่งหน้าผากไปหาหน้าแข้งเลยก็ได้ ค้างท่านะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเหมือนเดิม ทำสลับข้างซ้ายขวา ปลายเท้าชี้หาตัว หายใจเข้ายืดอก และหายใจออกก้มลงไป ส่งหน้าผากหาหน้าแข้งนะคะ สำหรับท่าที่สามนะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อก้นแล้วก็หลังของเราด้วย วิธีการคือเราก็หาที่นั่งสบายๆได้เลย จากนั้นยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นมาวางบนหัวเข่าแบบนี้นะคะ แล้วหายใจเข้ายืดอกขึ้น จากนั้นหายใจออกโน้มตัวลงไปข้างหน้า ถ้าแตะพื้นได้เราจะแตะพื้นเลย หรือถ้าไม่ไหวแค่โฟกัสการโน้มตัวมาเยอะๆ ให้รู้สึกเหมือนหน้าท้องเรากำลังจะไปแตะน่องก็ได้นะคะ ทำค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที สลับข้างซ้ายขวา ถ้าไหวยืดอกก้มตัวลงไป จะรู้สึกตึงสบายไปที่ต้นขา ก้นและก็หลังนะคะ สำหรับท่าต่อไปที่เดือนจะสอนนะคะ จะเป็นท่าที่ใช้ยืดตั้งแต่ข้อเท้า น่องไล่มาที่หลังแล้วก็ upper body เพราะว่าเวลาที่เราวิ่งเราต้องมีการแกว่งแขน ทำให้กล้ามเนื้อ upper ของเราเนี่ยใช้งานหนักเหมือนกันนะคะ เริ่มจากวางเท้าขวาไปด้านหลังเฉียงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้านะคะ เข่ากับข้อเท้าชี้ไปในทางเดียวกัน แล้วย่อขาลงไป ท่านี้ในโยคะเราจะเป็นท่านักรบที่หนึ่ง แต่วันนี้เดือนเอามาประยุกต์ใช้ให้ยืดได้ง่ายขึ้นสำหรับนักวิ่งนะคะ จากนั้นเราชูมือขวาขึ้นค่ะ ยืดอก สายตามองตามมือ ขาด้านหลังเราจะยืดตึงนะคะ เข่าด้านหน้าชี้ทางเดียวกับปลายเท้า ค้างไว้ประมาณ สาม สิบถึงสี่สิบห้า วิเลยก็ได้ เพราะว่าท่านี้นอกจากจะยืดแล้วยังเพิ่มความแข็งแรงของขาด้วย ต่อไปนะคะ ส่งมือที่เรายืดอยู่มาแตะที่ขาซ้าย แล้วบิดเอวหันหน้ามองผ่านหัวไหล่ซ้ายไปด้านหลังค่ะ เป็นท่า twist เพราะเวลาที่เราวิ่งเราต้องมีการ rotate เล็กน้อย เราก็ต้องคลายใน position นี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่าโยคะที่เดือนสอนสำหรับ For Runner ในวันนี้ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปของทาง Stage Find The Real U รับรองว่ามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ครูเดือนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ